สวัสดีเพื่อนๆช่อง OH Life Vlog ทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันจันทร์ที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ โอก็จัดบ้าน จัดไปเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็จัดพวกตู้เสื้อผ้า พวกเครื่องสำอาง เครื่องประดับอะไรเงี้ย ก็เริ่มจัดพอจะลงตัวเข้าที่แล้ว บางส่วนก็เคลียร์ให้กับ Charity เนาะ ทีมันก็มาถึงตรงจุดที่โอเค โอมีพื้นที่ที่จะวางน้ำหอมของโอละ น้ำหอมในคอลเลกชันที่โอมีเนาะ เป็นน้ำหอม Jo Malone ทั้งกล่องเลยกล่อง ทั้งกล่องแล้วก็มีหลายขวดมาก โอเป็นน้ำหอมที่โอชอบมากเนาะ โอบอกฮิวว่า อย่าเพิ่งแกะออกมาจากกล่อง เพราะว่าโอยังไม่มีพื้นที่ที่จะวางมันเนาะ ตรงนั้นก็จะมีนอกจากน้ำหอมก็จะมีกระเป๋ากระเป๋าสตางค์หลุยส์วิกตองของโอด้วย ซึ่งเป็นอะไรที่โอแบบว่าเอาไว้ทำอันสุดท้าย เพราะว่าโอยังไม่มีพื้นที่ให้ และก็เป็นของที่โอชอบเนาะโอก็ทำตอนสุดท้ายรอให้มันมีพื้นที่ที่จะจัดวางมันอะไรเงี้ย ปรากฏว่ากล่องนั้นมันหายค่ะเพื่อนๆ มันหายไปเลย โอนึกว่าฮิวเอาไว้ใต้หลังคา โอปีนขึ้นไปดูก็ไม่มี ตอนนี้ฮิวก็แบบวิ่งพล่านหากล่องให้โอใหญ่เลย เพราะฮิวไม่รู้ว่าฮิวเอากล่องนั้นไปไว้ไหน ไปอุบิเหตุเอาไปทิ้งหรือเปล่าก็ไม่รู้เฮ้ยคือมันเป็นของที่แบบว่าไม่เป็นไรซื้อใหม่ได้เนาะ แต่ตอนนี้โออยู่ในสถานะที่แบบว่าไม่มีตังค์ที่จะมุงมิงฟุ้งฟิงอะไรแบบนั้นแล้วเหมือนตอนสมัยอยู่เมืองไทยไง อยู่ที่นี่อะไรก็แพงไปหมดค่ะเพื่อนๆ ต้องรัดเข็มขัดขึ้นมาถึงคอเลย คือจะมีอะไรจะซื้ออะไรใหม่นี่คือคิดแล้วคิดอีกค่ะเพื่อนๆ โอ้ย สูสิ่งอะไรที่โอชอบที่สุดที่โอแบบว่าประคบประหงมทำมันตอนสุดท้าย มันกลับเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เสียใจจังเลยอะนั่งดูหน้าแมว แมวให้กำลังใจ ใช่ที่กี่ ไม่เป็นไรมามีแค่น้ำหอมเองใช่ไหมลูก แค่น้ำหอมเอง เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่สะสมใหม่ใช่ไหมลูก <sighs> ไม่มี baby under the roof I check ไม่มี
This is fucking weird.
The car in the carport มีไหม
The garage now.
Where's gone?
I don't know. It's weird, weird, weird.
Underneath the stair มีไหม Or we get robbed?
I don't think so. Kind of weird. No one someone's come in and taken your perfume and nothing else.
Have you ever in your mind come across that you dump a full box of thing and then you did not unbox it?
Yeah. In my mind?
Have you ever come across that you dump a thing that in the full box?
No, never dumped a full box. You're not allowed to. At the tip, you've got to,
You have to put in the black sack.
you have to flatten it all. And there's no way I'd put your perfume in a black sack. I haven't been to the tip since I cleaned out that room. The boxes for the mats and stuff are still sitting in the garage.
When you do the your gym,
Yeah.
because it was there at the last time we saw it.
Yes.
When you do your gym,
Yes.
think about the box, anything. You put thing of mine in that wardrobe. There must be some other thing. Did you put a thing like a box with a heavy weight and then dump it somewhere or put it somewhere?
Not that I recall.
It must be happen then because last time I checked it's still there.
Yes. And I have not been to the tip since then.
But when if even you went to the place to dump thing, you never dump thing a whole box.
No, never. It's all um, flattened. This is,
Where is it then?
I don't know. It's driving me completely nuts.
จะเป็นบ้าแล้วหาไม่เจอ ดินเนอร์วันนี้นะคะ เป็นสเต็กเนื้อทานกับหน่อไม้ฝรั่งค่ะ หน่อไม้ฝรั่งนี้มีพรีไบโอติกนะคะเพื่อนๆ ดีกับลำไส้นะคะ ก็เลยเป็นผักที่โอกับฮิวชอบทานค่ะ นี่เป็นของฮิวนะคะ ส่วนของโอก็จะขนาดน้อยลงกว่าฮิวนิดนึงค่ะ คุยขยะหาเผื่ออุบิเหตุทิ้งน้ำหอมโอ น้ำหอมหนึ่งลังเต็มๆค่ะเพื่อนๆ ฮิวทิ้งทิ้งได้ไง เครียด เครียดถึงขั้นกินข้าวไม่หมดเลยฮิว น้ำหอมกล่องขนาดเท่าไหน น้ำหอมกล่องขนาดเท่านี้ค่ะเพื่อนๆ ที่หายไป ทำไมมันถึงกล่องใหญ่มันเยอะเหรอ เป็นเป็นน้ำหอมโจโมโลนที่มันยังอยู่ในกล่องอะค่ะ เวลาเราไปซื้อ เขาก็จะแพ็คใส่กล่องให้เรา โอก็แพ็คมาแบบยังมีกล่องอะค่ะ ยังมีกล่องของ Jo Malone ตอนที่เราซื้อมามันก็เลยเต็มค่ะเพื่อนๆ ถามว่าเยอะไหมมันไม่ได้เยอะมากหรอกแต่ มันก็ ใช้เงินเยอะเหมือนกันถ้าซื้อใหม่อะเนาะ มันมีกล่อง Jo Malone แล้วก็มีกระเป๋ากระเป๋าสตางค์หลุยส์วิตตองของโอค่ะเพื่อนๆที่มันหายไป กล่องมันใหญ่ขนาดเนี้ย แล้วฮิวจะไปหลงทิ้งยังไงโอก็งงเหมือนกันน่ะ กล่องตั้งใหญ่ หาไม่เจอ หายไปทั้งกล่องเลย Good morning.
England.
Morning, Tiki. Yes. สวัสดีเช้าวันพุธที่สอง
Hello, we're in the hospital.
กันยายน
Oh no, the hospital.
เพิ่งเพิ่งออกมาจากโรงพยาบาลฮิวไปฉีดวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่กับวัคซีนป้องกันอะไร something chicken pox ว่า
Shingles,
shingle
shingles.
shingle มันเป็นอารมณ์ประมาณเหมือนเหมือนอีสุกอีใสแต่จะเป็นอีกอันนึงที่เกิดกับคนสูงอายุ มันจะเป็นประมาณเหมือนตุ่มบวมแดงๆอะค่ะแต่ แต่มันไม่ใช่อีสุกอีใสแต่มันเป็นเชื้อไวรัสคล้ายๆอีสุกอีใสอะค่ะจะเกิดขึ้นตามผิวหนังทั่วร่างกาย ซึ่งเกิดในคนแก่เขาก็เลยเรียกให้ฮิวมาฉีดวัคซีน แล้วระหว่างที่ฉีดวัคซีนฮิวก็ฉีดข้างนี้ข้างนี้ เขาก็ถามว่า จะตรวจเช็คเลือดด้วยไหม ตรวจเช็คไทรอยด์ด้วยเลยไหมอะไรเงี้ยฮิวก็เลยได้ตรวจไทรอยด์ด้วย ทั้งหมดนี้ฟรี <laughs> That's good, isn't it?
It is good. And I didn't have to ask for it. She just said, would you like it?
อืม ไม่ต้องถามด้วยเขาเขาถามเลยจะเอาไหมจะเช็ค ไทรอยด์ด้วยเลยไหมอะไรเงี้ย ส่วนของโอที่โอจะต้องหาหมอเพื่อทำผ่าตัดเล็กเนาะ เอาเหมือนขูดมดลูกอะ่ะเอออันเนี้ยพอดีว่าโอเคสไม่ได้เร่งด่วน แล้วก็คิวมันยาวค่ะ ตอนนี้โอก็รอคิวอยู่ยังไม่ได้คิว แต่ถามว่าโอมีอาการปวดไหมมันก็ไม่มีอาการปวดอะค่ะเพื่อนๆ แต่เดี๋ยวช่วงใกล้ประจำเดือนจะมานี่แหละ มันจะมันจะปวดก่อนล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์ค่ะ ปกติเวลาโอเป็นประจำเดือนจะปวดวันที่เป็นประจำเดือนวันแรกแค่วันเดียว แล้วก็หาย แต่เดี๋ยวนี้ โอปวดเจ็ดวันล่วงหน้าก่อนประจำเดือนมาโอก็เลยแบบ หมอเขาก็แนะนำให้ทำ วันนี้มาเลือกสีนะคะ เอาไปสวอตดูที่ผนัง
Hi, have you got your base?
ขวดหนึ่งราคาประมาณร้อยกว่าบาทค่ะเพื่อนๆร้อยนิดๆค่ะ โอก็เริ่มทาดูแล้วฮิวก็มาแกล้งโอวงกลมไว้ตรงช่องว่างที่โอว่างเอาไว้แล้วก็เขียนว่าสีฟ้ากวนมาก นี่น้ำหอมโจมาโลนขวดสุดท้าย ที่เปิดตัดสินใจเปิดออกมาใช้แค่อันเดียว เพราะว่ามันไม่มีพื้นที่จะวางของในห้องน้ำเนาะก็เลยเป็นขวดสุดท้ายที่โอมี แล้วก็เหลืออยู่แค่นี้ใกล้หมดแล้ว
You know what's gonna happen, don't you? In you get.
เข้าไปโดยดี ใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วลูกนั่งลงเร็ว sit down เออเออถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะส่งมอบแมวนะคะ หมอมาเอาทิกิไปในคลินิกแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็นั่งรอ หมอบอกว่า
Get him already.
<laughs> คิดถึงอะไรทิกิเพิ่งเข้าไป หมอบอกว่าอาการแบบนี้เป็นปกติของแมวที่มีอายุเยอะแล้วค่ะเพื่อนๆ อาการไต kidney แปลว่าไตมั้งเออไตเริ่มเสื่อม ก็จะมีอาการแบบฉี่เยอะอะไรแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเช็คดู เช็คเลือดแล้วก็เดี๋ยวเขาก็จะให้มันจะเป็นเหมือนลูกบอลนะคะ ให้เราเอาไปไว้ในกระบะทรายทิกิ และให้ทิกิฉี่เราก็จะเอาฉี่ทิกิมาตรวจอีกทีหนึ่งเช็คดูค่าค่าไตค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ แมวแก่แล้วเนาะสิบห้าปีแล้วไตก็เริ่มเสื่อมหมอบอกว่าเป็นเรื่องปกติ Oh my god
And think how old I am too. Ah!
ช้าช้าทิกิ ช้าช้าหิวมากหิวซกซกนี่ร่องรอยหมอ หมอเจาะเลือดไปตรวจถูกโกนขนใช่ไหมลูกขนหนูแหว่งไปเลยใช่ไหมลูกใช่ไหมลูก เจ็บไหมลูก
Tree very easily.
อร่อยไหม เปรี้ยว เปรี้ยวไหม
I'm not ready yet.
Not ready yet.
No.
ชิมบ้าง อืม อร่อย รสชาติที่กำลังอยากกินเลยแบบ เปรี้ยวๆ สดชื่น สดชื่น อ่ะ
What?
Hold it.
Thanks.
<laughs> มาต่อด้วยแบล็คเบอร์รี่ <laughs> ไม่มีอารมณ์เล่นนะดิ <laughs> เออ ไม่มีอารมณ์เล่นใช่ไหมลูก อ๋อ เนี่ยค่ะ ก็เป็นช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาของโอเนาะ ก็จัดบ้านแล้วก็ฝนตกติดอยู่กับบ้าน พาแมวชมสวน แล้วก็พาแมวไปตรวจสุขภาพค่ะ เพราะว่าทิกิเริ่มมีอาการของความแก่ในมาตั้งแต่อยู่เมืองไทยแล้วค่ะ ก็คือเขาดื่มน้ำเยอะแล้วเขาก็ฉี่เยอะ แต่พอมาอยู่ที่นี่ทิกิเริ่มนอนแล้วก็ฉี่ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย เราก็เลยพาไปตรวจสุขภาพ แล้วมันก็เลยทำให้เราสองคนแบบกังวลมาก แล้วก็เริ่มกลัวว่าสักวันหนึ่งทิกิจะจะจากเราไปเนาะ ก็เลยพากันนอนไม่หลับ แต่มันก็หนีไม่พ้นค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่แวะเข้าชมห้องโอไลล็อกนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย